สวัสดีครับผม ชาว YouTube ทุกท่าน และวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการอัดคลิปบนหน้าจอนะครับผม ก็คือไม่ต้องรูทเลยนะครับผม ก็คือ เราต้องมีอันนี้นะนี่ครับ นี่ครับ แล้วก็อันนี้นะครับผม คือเราเข้าไปในสโตร์ปุ๊บ เราเข้าไปในสโตร์แล้วก็พิมพ์ว่าตรงนี้ครับ แล้วก็เราก็กดเข้าไปนี้ แอปหน้าจอก็คือ เราต้องโหลดสองอันนะครับ นี่ครับ เปิด เปิดนะครับผม เนี่ยแล้วก็เนี่ยคุณก็ต้องอัปเดตซัมซุงก็คือเจ้าตัวนี้นะครับผม นี่ครับ แล้วก็ถ้าอัปโหลดเสร็จ คุณก็เปิดไปเลย แล้วก็จะเป็นหลัง แล้วก็จะเป็นตัว M อยู่ข้างหน้านะครับ นี่เหมือนอย่างนี้นะครับ แล้วก็อยู่ข้างบนสุด ถ้าเรากดในนี้อยู่ข้างบนสุดที่เป็นรูปกล้องนะครับ จะเป็นตัวอัดวิดีโอนะครับผม แล้วก็ถ้าหยุดก็จะเป็นตรงรูปกล้องแหละครับ แต่นี่จะเป็นเหมือนผมนี่ครับ นี่ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นะครับ แล้วก็จะไม่ต้องรูทด้วยนะครับผม แล้วก็คุณก็ได้เอาลง YouTube เลยไม่ต้องมาทำอะไรยากขนาดนี้นะครับผม ก็ขอบคุณครับที่รับชมครับ ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ